พี่น้องเอ้ยได้มาเนอะไปซอเฮ็ดนะ้ำใหม่โอเติมใหม่ได้ก็นี่แม่นฟน้าฝนฝนแต่ฝนว่าใครไปซอเฮ็ดเติมไม่ได้ไปซ้กกอยกังให้เคียดเก่าเราเสียงมาเสียงหน่ะเด็ปิถุงก็ซ้อมหนังสาหลังน้ำหนังสา,งสางมาเนะอะเสียงเมือเสียงหน่ะเมื่อนี้ก็อากาศเย็นสดชื่นอยู่ผ้าหลังฝนอยู่บ่สดชื่นแจ่มใสรีตึกแต่ก็เป็นเสียงนอนหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยเลยยางมาตามกันตา้าก็มาจบทองดัวสาวให้เลยตองดัวใครตองดัวมัน sáng mất sáng này đi chồng té chồng mà mắn tay mắn mà sợ lùa này lùa đi lùa lắc là lạ bị nói để sợ ổn tức sợ lùa này ảo té ảo à còn phải còn mắn này sướng thực còn nhớ còn đoàn là lạ lùa đi lắc sướng nói nào có bà còn

เตึกพี่น้องเสีงเต่เสียงวันรัวสนนี้ทิ้งสองเบืีองตัง,ง, ừ, ง,งนี้เสีงเสียงเนี่ยอมอืสมุกสมใจ่ะพี่น้องนี่วันหนาววันาวันหันเสียงเสียงน่กองผักกองมันยหยางงอนตึกสมุกสมใจตึกเลย แต่เอาใาสไปนีน่เอาแข้งกันแต่เราเอาต่อผ่าเราพ่อพักตึกได้แต่อ่อนแต่สะอ่อนลนะลวแน่รวยรีรวยรักละละอันนี้ถ้าเป็นวันหนึ่งวันเม่กี้นะวันหนึ่งจันมวันจันนะพี่น้อยสะอ่อนน้ำสเ,นเสเาแต่แต่เราก้อนใสเอาขืนมาไลยก็ง่ายอ่ะเอาเกลื่อนให้มากเราก็จะไม่ตัดเป็นตอนเป็นตอนโขนขืนมาแต่น้อยแต่น้อยพักตึกพี่น้อย สองเบ่งตังต้งให้มันเต็มแต่ัวาตะลีนี่เม็ดรครักว่าข้างนั้น พี่น้อยเนี่ยมันก็อ้อมาแล้วก็หึงแล้วเราฟาเลสซะก็ยากแข็งนะนี่โบเอปันดาเราไอ่เราเม็ดยามลราพี่น้อยนี่ฟาเลสซะาเราก็มันก็ขามันก็แห้งนี่ก็ไป็น้จนมาเติมเสียงเสียงนะว่าเห็นอ้อเอปันดาเราโอ้คือเจอฟาฝุนเราข้างในมันไอ่เราเม็ดยามเราบมามาก็ยากกิน เมื่อไรก็เลยกิกนครับ้ายสุดๆไทยอันเจออันมาเน,นีน่เนาะเจอมันอันเห้าตาเลดไว้ฮะนิดนึงมาเลยอันเห้ากินสุดๆมาๆมกาันนิดนึงมาเลยน,น้อยเดี๋ยนเสียงตึกจันทร์ดจันทร์ว่าความดีใจปจิจวบันดาลกันแน่ พี่น้องไอ้เด็ไปเก็บเห็ดก่อนมาหอดหอพักแล้วดอกแต่เตือนนี้มันได้น้อยถอยเมื่อไหรเอ๊คือจุ่เตือนเรามันอีเม็ดยามันอีหวยเราไอ้เด็อันนี้มันเห็ดเทียนมันออกมาเรามันตาเล็ดสองสามมือแน่ไอีหล่อเหี้ยวอีหล่อแหงไม่หล่อเพคือเห็ดอันฝ่าฝนออกมาเออเนาะนี่อปนหนึ่งก็ไอ้ล่างตาเล็ดไอ้ล่างสะเกียงินล็ดกันพี่น้อยเกลงกินมาไม้ก็ไปก็งับหอดอยู่พี่น้อยเสิรงมาเสิรงหนึ่ง หาวหันมันยืนเนื้อปิโน่เนื้อหักแป้งหนูแลคลิปจนจบนะยุลีไม่แห้งเน้อถือหอยลอยเวอร์เน้อหาวหันเลาะ